คลิปนี้ก็จะโชว์ว่าการที่เราจะสร้าง Product อันหนึงขึ้นมา หรือ Startup อันหนึงขึ้นมา มันต้องเริ่มต้นจากตรงไหน ไปดูกันครับ Disclaimer นะครับ ต้องเล่าก่อนนะว่าผมอยู่ใน journey การสร้าง Product อันหนึงขึ้นมาด้วย ซึ่งคำแนะนำของผมก็จะมาจากประสบการณ์ที่ผมทำ Product อันนี้ขึ้นมาแล้วผิดพลาดจาก Product นี้ก็เลยมาแนะนำครับ อย่างเช่นในเคสของผมคือเว็บไซต์ ให้ทุกคนลองดีไซน์หน้าตาเว็บไซต์และ user flow user journey ก่อนครับ อย่างเช่นในกรณีนี้ก็คือ wireframe ครับ wireframe คือการที่เราจะวางโครงสร้างของเว็บไซต์ และให้เรารู้ว่าเว็บไซต์มันจะออกหน้าตาประมาณไหนครับ นี่คือ request ID นี่คือชื่อของทีม แล้วก็ repository แล้วก็ detail ครับ ถ้าเราทำ wireframe ได้ประมาณนี้ เราจะรู้คร่าวๆของหน้าตาเว็บไซต์ และ user flow ของหน้านี้ครับ จากนั้นผมแนะนำให้ทุกคนมา list feature API และ database ของ page นั้นๆนะครับ ผมเห็นขั้นตอนนี้คนทำผิดพลาดมากที่สุดนะครับ หลังจากที่ทำ wireframe เสร็จนะครับ ก็ให้มา list ว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้างที่ต้องทำในหน้านี้ อย่างเช่น show request project นะครับ แล้วก็ each request can be clicked to see request ก็คือไฮไลท์ว่าหน้านี้มันสำหรับอะไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นค่อย list API ว่าหน้านี้ต้องการ API อะไรบ้าง อย่างเช่นผมต้องการ request project แล้วก็ status approve or decline นะครับ depending on the ปุ่มที่จะกดนะครับ หลังจากนั้นก็จะมี database นะครับ project ID username นะครับ ก็คือ schema คร่าวๆว่าเราต้องมี database ประมาณไหนสำหรับหน้านี้นะครับ หลังจากนั้นค่อยมาดีไซน์ให้มันสวยขึ้นครับ อย่างเช่นการเลือกฟอนต์ การเลือกสี การเลือกเฉด ถ้าเราไม่ทำขั้นตอน wireframe นะครับ ขั้นตอนการดีไซน์หน้านี้ก็จะยากขึ้นครับ เพราะเราไม่รู้ว่าโครงสร้างมันเป็นยังไง ซึ่งย้ำอีกทีนะครับ wireframe สำคัญมากนะครับ และการ list API หรือ database ที่ผมพูดไปก็สำคัญมากเหมือนกันครับ นี่แหละครับการเริ่มต้นในการสร้าง Product อันหนึ่งขึ้นมาครับ
We'll begin with a spin, traveling in a world my creation. We'll see, will defy.